ทุกคนดู YouTube เบสอะ
อืม
ทุกคนดู YouTube อะ ดีใจอะที่คนดู YouTube อะ ที่คนชอบอะ
อืม
มันแบบว่าคุ้มค่าที่แบบทำมาสี่ปีอะสามปีอะ โอ้ย
อืม
วันเกิดนั้นเนี่ย
Did you get ready in the dark or something?
ว่าหนูร้องไห้หลายครั้งจัง
'Cause you look like a beautiful nightmare.
ขอบคุณนะคะทุกคน ดู YouTube ไปนานๆนะคะ
Don't you know?
ขอบคุณนะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ นอกจากขอบคุณนะไม่รู้ว่า ดีใจมาก
ครับก็ขอบคุณแทนน้องด้วยนะครับ ที่เมื่อกี้ผมก็นั่งดู รู้สึกดีใจแทนด้วยซ้ำคือไม่คิดว่าคนจะชื่นชอบ น้องเยอะขนาดนี้
Don't judge me.
ชื่นชอบพวกเราเยอะขนาดนี้
I just wish he knew.
มันก็มันเป็นเหมือนแรงผลักดันอีกอันหนึ่งที่เป็นแรงกำลังใจให้น้องได้ทำ YouTube ต่อไป
Let's just
ที่จะทำคลิปสนุกๆคลิปที่สร้างสีสันให้กับคนที่ดูและมีความสุขไปกับพวกเรา ผมเชื่อว่าสิ่งที่ทุกคนทำมานั้น มันส่งผลไปถึงน้องและมันคุ้มค่าในตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่น้องทำมา ก็อยากให้ทุกคนนะครับ คอย support น้องไปต่อๆไป และอยู่ข้างๆน้องตลอดไป ก็ดีใจแทนน้องครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเช่นกันครับ Happy Birthday ครับ
โอ้พูดแทนเลยเหรอ โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ โอ้ยคือดีใจมากๆแล้วดีใจตั้งแต่สมุดแล้ว แล้วพอเห็นทุกคนดู YouTube ก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่า YouTube คือที่สุดของเบส แล้วถ้าทุกคนดูทุกคนรักในสิ่งที่เบสแบบตั้งใจทำอะไรเงี้ยเบสก็แบบดี ใจ เอออยากเจอทุกคนนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
I think you're really cool.
บ๊ายบาย
And that's what I said.